ติดตามสาระดีๆรู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นใกล้ตัวกับรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบรญชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยาพิรมพักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัย40ปีที่แล้วนะคะที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะโดยเฉพาะในส่วนของประเทศกัมพูชาเองนะคะในตอนนั้นเนี่ยมีสงครามเกิดขึ้นนะ,ะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆนะ,ะ่ะในสมัยเด็กๆเ,เนี่ยก็เคยเรียนเหมือนกันในหนังสือนะคะ4ปีนรกในขเขมรเรื่องราวต่างๆเนี่ยโหดร้ายมากนะคะแต่ด้วยการที่ประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้มีการ เข้าไปช่วยเหลือนะคะแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงไปดูแลด้วยวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวนี้กันนะคะโดยตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กค่ะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับคุณพิรยาครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพท่านครับสวัสดีครับ ค่ะอาจารย์คะเปิดหัวมาด้วยเรื่องราวเนี่ยเมื่อ40ปีที่ผ่านมาก็มีการเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายเนี่ยนะคะแล้วก็ในขณนะนั้นเองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพระเมตตานะคะที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเองนะคะรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันในถึงเรื่องราวนี้คะ่ะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์คะในประเทศเพื่อนบ้านของเราอะคะ่ะดีครับที่ชวนคุยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ สี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็จริงๆแล้วยังทรงคุณค่าอยู่สำหรับคนไทยที่จะได้รับทราบเรื่องเหล่านี้ซึ่งผมก็ดีใจนะครับที่ส่วนหนึ่งเคยรับราชการอยู่ในพื้นที่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วเมื่อเหตุการณ์ต่างๆคลี่คลายลงไปแล้วก็เมื่อรับราชการในระดับสูงขึ้นมาต่างๆเองได้มีโอกาสไปทบทวนว่าไอ้ภาพเล็กๆ ที่เราเห็นตอนเป็นผู้หมวดผู้กองที่อยู่ชายแดนนั่นนะ,ะภาพใหญ่มันคืออะไรครับผมขอไปเริ่มต้นนู่นเลยนะครับเอาเป็นว่าสงครามในเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามคนไทยเราคุ้นเคยกันดีสําหรับคํานี้ค่ะไม่ได้รบกันเฉพาะในเวียดนามอย่างเดียวก็ยังมีแพร่กระจายเข้าไปในลาวนะครับแล้วก็ในกัมพูชาด้วยคสงครามเวียดนามเนี่ยได้เริ่มต้น กันมานะครับแล้วก็มาเอาเป็นว่าตัดตอนเพื่อให้กระชับขึ้นนะครับเวียดนามเหนือมีชัยต่อเวียดนามใต้อตอนนั้นแบ่งกันนะครับแบ่งเป็นเวียดนามเหนือซึ่งมีอุดมการเป็นคอมมิวนิสต์ส่วนเวียดนามใต้ก็มีอุดมการว่าเป็นประชาธิปไตยโดยสหรัฐสนับสนุนอยู่วันเวลาผ่านไปรบกันคร่าวๆตัวเลขกประมาณเกือบสิบปีเวียดนามเหนือมีชัยชนะ แล้วก็วันที่ถือว่าเป็นวันสำคัญก็คือวันที่30เมษายน2516นะครับย้ำว่าโน่น no, นะครับ30เมษายน2516กรุงไทรงอนซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้แต่เอาเป็นว่าเวียดนามก็รวมเป็นประเทศเดียวครับ <c oughs> เดิมแบ่งเป็นเหนือกับใต้ก็เป็นประเทศเดียว <Okay. S 2> นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นสารตั้งต้นของระบบ คอมมิวนิสต์ในเวียดนามเวียดนามก็มีพรมแดนติดกับกัมพูชาลองนึกภาพแผนที่ดูนะครับเรื่องของสงครามเรื่องของอุดมการต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้หยุดลงแค่เส้นเขตแดนมีอุดมการมีความคิดทั้งหลายนะครับรวมทั้งเวียดนามวันนั้นมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งมากในเอเชียเนี่ยถือว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ สงครามในเวียดนามเวียดนามก็ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์มาถึงในกัมพูชาชวันนั้นนะครับคือวันที่17เมษายน2518นะครับสองปีหลังจากที่ไส้งอนแตกเนี่ยพอพดซึ่งก็เป็นใ้คำว่าคอมมิวนสิสตัวพ่อนะครับซึ่งเป็นเจ้าของอุดมการณเป็นผู้นำจักจิตวิญญ,ญาณเป็นผู้ที่จัดตั้งกำลังเขมรแดงขึ้นมาก็ยึดอำนาจในกรุงพนมเปญได้สำเร็จ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นโดมิโน,โน,นครับระหว่างในเวียดนามแล้วก็เข้าไปถึงกัมพูชาแล้ว <c oughs> ไทยเองซึ่งอยู่ในเวลานั้นนะครับผมเป็นนักเรียนในร้อยอยู่ก็ติดตามข่าวตลอดรู้แล้วว่าในคำว่าสึกเหนือเสือใต้มันคืออะไร <c oughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่โพหลเนี่ยใช้หรือว่ามีอุดมการในการปกครองดินแดนกัมพูชาในเวลานั้นก็คือ มีความคิดเรื่องการจัดระเบียบสังคมใหม่เรื่องที่ถือว่าโลกกจดจำแล้วก็ถูกไปสร้างเป็นภาพยนตร์ก็คือเรื่อง k i l l n n g i i l l d เคยดูไหมครับค่ะยังไม่เคยดูค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆเ,เนี่ยเคยอ่านหนังสือเป็นหนังสือนอกเวลาเรียนนะคะสปีนรกในขเขมรน,นะคะอาจารย์คะครับเอาเป็นว่าหนังเรื่อง k i l l n n g i i l l d นะครับน่าจะประมาณสักยีกว่าปีมาแล้วค่ะก็ถูกสร้างขึ้นมาเอาล้วครับกลับมาที่เรื่องจริง การปกครองของโพพธเนี่ยทำให้ประชาชนชาวกรัรมพูชาเนี่ยลำบากมากคือแกมดีความคิดนะครับว่าไม่มีชนชั้นนั่นหมายความว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรต่างๆทำงานธนาคารครูอาจารย์ต่างๆนะครับนักธุรกิจต่างๆจะต้องออกไปจับจอบจับเสียมครับเกษตรกรรมนี่เรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องถูกผลักออกจากสังคมเมืองมาสู่ชนบทเนี่ยก็เกิดการบาเดเจ็บล้มตายไม่เคยทามาก่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มหนีเข้ามาในไทยแล้วเห็นไหมครับเรามาตั้งต้นกันตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรัศดรคเมรเนี่ยครับก็เริ่มพยอยเข้ามาตามชายแดนไทยกัมพูชาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเจ็ดร้อย เาสิบปดกิโลเมตรยาวเป็นแนวนะครับบางช่วงก็เป็นช่องเขาบางช่วงก็เป็นพื้นราบบางช่วงก็เป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเขาเดินเข้ามากันได้สบายๆยาว <aw> ตั้งแต่นู่นนะครับสุรินลงไปถึงจังหวัดตราดนี่นี่คือชายแดนนะครับยาวมากรัษฎรของกรมรที่หนีตายเข้ามาเนี่ยค,คือเขาก็หมดเนื้อหมดตัวแล้ว จากการที่ถูกผลักออกจากเมืองมาสู่ชนบทซึ่งเรื่องต่างๆเหล่า,า,านี้นะครับ <c oughs> ก็ทยอยหรือว่าเป็นข่าวในประเทศไทยซึ่งเราก็ตั้งหลักได้พอสมควร <c oughs> ในกรณีที่เรียกว่าสงครามมันมีแต่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่เคยประชิญกับเรื่องของผู้อพยพหนีไปเข้ามาห <c oughs> ลายแสนคน <c oughs> <c oughs> ตลอดแมวชายแดง <c oughs> ครับ แล้วก็พื้นที่ที่ถือว่าเข้ามาสะดวกที่สุดเนี่ยแล้วก็เป็นพื้นราบแล้วเดินเข้ามาลแล้วก็มีจํานวนราษฎรเขมรเข้ามามากที่สุดเนี่ย<ะ>ก็ที่เขาล้านอําเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเรามาตั้งหลักคุยกันตรงนี้นะครับว่าการอพยพพยอยเข้ามาตลอดแนวชายแดนเนี่ยเป็นแสนแสนคนเนี่ย<ะ>ซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ที่อําเภอวัฒนานครน,นะครับ<ะ>ตอนนั้นยังเป็นจังหวัดปราจีนบุรีอยู่<ะ>ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นจังหวัดสระแก้วไปแล้ว ตลอดแนวชายแดนเนี่ยครับที่หน่วยทหารประจำอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเผชิญกับคลื่นมนุษย์ที่อยู่ในสภาพที่น่าอนาถมากนะครับสมิมนแดงเนี่ยจะบังคับให้ราษฎรใส่เสื้อผ้าสีดำหมดแล้วภาพที่ผมจำไม่ลืมเลยก็คือแม่นะครับที่อุ้มลูกและขนาะเกือบจะเป็นพารกเข้ามาแม่ก็จะป่วย นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะท้องเสียเพราะ<ม>ว่าเก็บพืชอะไรต่งางๆเหล่านี้ระหว่างทางก็กินมาเรื่อยนะครับดื่มน้ำไม่สะอาดคืออยู่ในสภาพหนีตาย<ม>เพราะฉะนั้นป่วยนะครับเป็นมาลาเรียแล้วก็ส่วนสภาพขาดอาหาร<ม>แล้วก็มีลูกกระเตงมาแล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอยู่ในถุงห่อมาหน่อย<ม>นี่คือภาพที่น่าอานาที่สุด<ม>แล้วจุดที่ ผมชวนคุยกันวันนี้ะนะครับเพื่อให้เห็นพระมาหากรุณาที่คุณเนี่ย<ะ>คือที่เขาล้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตรังวันนั้น<ะ>มีการรวบรวมนะครับแล้วก็รายงานเข้ามาที่ทางสภากาชาติไทยควันที่20พฤษภาคม2อ2<ะ>2มีการตรวจสอบแล้วว่ามีราษฎรเขมรเข้ามานอนเกลื่อนกลาดกันเลยเนี่ยประมาณ1นึ 1> โฮโฮ่งแคนอ้โหที่ตราดเนี่ยนะฮะครับ ตะเอิน oh, okay. ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ <Okay. S 2> แล้วก็มีช่องทางผ่านเข้ามาจากเขม็นเนี่ยเข้ามาสู่ดินแดนไทยเนี่ยครับก็เลยเป็นพื้นที่ที่ถ hmm. ือว่าใหญ่โตมาก <Okay. S 2> แล้วก็มันเป็นอะไรที่น่าตกใจค่ะ huh. แล้วตอนนั้นทางประเทศไทยเองเนี่ยมีการ hmm. รับมืออะไรยังไงอะคะอาจารย์เนี่ยครับคือประเด็นที่ผมอยากจะขอถ่ายทอดฟังนะครับ <Okay. S 2> ว่าเรื่องของการรับมือเนี่ย ต้องยอมรับว่าต้องหาเจ้าภาพก่อนอ,อย่าลืมว่าหน่วยงานหลักเนี่ยนะครับมีครับโอเคทหารที่เฝ้าอยู่เขาก็เป็นทหารนะครับเ,เขาก็ดูแลเรื่องของอาณาเขตเกตแดนแต่คนที่มานอนเกลื่อนกันอยู่เนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ยป่วยนะครับทายนั่นนะที่ฮะครับเป็นอะไรต่างต<น>่างเราเนียทหารก็ทําอะไรไม่ได้กระทรวงมาหาดไทยก็มีบทบาทของเขาอยู่จํานวนหนึ่ง ตั้ไปทมาทั้งหมดเนี่ยครับเรื่องเนี้ได้ขึ้นไปถึงที่สภากาชาติไทยซึ่งในวันนั้นนะครับขออนุญาตว่าย้อนเวลาไปตรงนั้นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในเวลานั้นซึ่งท่านทรงประทับอยู่ที่หัวหินทรงประทับแล้วก็ทรงรับทราบข้อมูลสถานการณ์เหล่านี้ท่านปัดสินพระไทยที่นำคณะเดินทางไปที่เขาล้านนะครับ พื้นที่ที่กะเมนนอนกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นแสนเนี่ยวันนั้นเนเป็นวันที่น่าจดจำมากนะครับ26พฤษภกายม2522เพียงแค่หกวันเท่านั้นเองเนะครับหลังจากที่ทรงทราบตรงนี้ท่านก็เสด็จนะครับโดยเฮลิคอปเตอร์ลงไปในพื้นที่ซึ่งตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของความช่วยเหลือที่ระดมกันเข้ามา Mm hmm. เมื่อท่านทรงมีพระเมตตาครับ <Okay. S 2> แล้วก็ใช้กรอบการทํางานของสภากาชาติไทย <Okay. S 2> เอาละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดการบูรณาการกันขึ้น mm hmm. ตรงนี้สําคัญนะครับ <Okay. S 2> ว่ากระทรวงทะวงกรมต่างๆเนี่ยหรือว่าเอกชนอะไรต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยต้องมีระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชภารกิจที่ท่านทรงริเริ่มและทรงมีพระเมตตาตรงเนี้ย okay. คือการประสานงาน<ะ>การบูรณาการของส่วนต่างๆเกิดจากระบบขึ้น<ะ>ว่าโอเคหมอมาจากไหนพยาบาลมาจากไหนยูกยามาจากไหนทหารทำอะไระใครจะเป็นคนเรียกว่าวางผังสำหรับคนแสนคนเอมากน้ำดื่มจะอยู่ตรงไหนโรงอาหารตรงไหนคนแสนคนจะทำยังไงคนป่วยทำยังไง<ะ>เด็กเล็กทำยังไง<ะ> ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นนะวันนั้นที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปถึงครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ฟังครับค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะที่พระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าณนะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความสะดวกสบายแต่อย่างไรเลยนะคะแล้วก็เป็นภาพที่น่าสงสารซะด้วยนะคะอาจารย์คะครับเรื่องนี้ผมเคยมาเรียบเรียงนะครับแล้วก็มาค้นคว้าเพิ่มเติม พราะว่าฟังเขาเล่ามาบ้างอะไรมาบ้าง <c oughs> ก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ผมได้เขียนลงในมติชนเมื่อวันที่14พฤศจิกายน2 5 5 9โน้นนะครับ <c oughs> เขียนลงในมติชนเกี่ยวกับบทความที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยนะครับ <c oughs> ว่าต้องรวบรวมเอาไว้แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ชนรุ่นหลังจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้าน <c oughs> ในเมืองของเพื่อนบ้านเรา <c oughs> แล้วก็เราเนี่ยได้มีน้ำใจอย่างไรโดยเฉพาะน้ำพระาราชหฤทยัย ที่ทรงได้วางสิ่งต่าง,างๆรากฐานเหล่านี้ไว้ให้ <Okay. S 2> เพราะฉะนั้นระบบกเริ่มทำงานนะครับ <Okay. S 2> มีพระราชบริพานที่เข้าไปทำงานอยู่ในศูนย์ <Okay. S 2> แห่งนี้ทาหารครับแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆจากต่างประเทศก็เริ่มเข้าไป mm hmm. ทั้งหมดเนี่ยตัวแม่งานตัวคนที่คุมขายงานทั้งหมดก็คือสภากาชาติไทย <Okay. S 2> ซึ่งมันก็เป็นระบบขึ้นมาแล้ว mm hmm. เพราะว่า สภากาชาติไทยนะครับตั้งแต่ในอดีตอะไรมาต่างๆก็เป็นงานที่เป็นภารกิจที่ทํามาตลอดมิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดความสับสนโอนลหมาด<ฆ>เปลี่ยนให้ทราบว่าไม่ใช่เฉพาะที่เขาล้านนะครับ<ฆ>ตลอดแนวชายแดนเนี่ยอยากให้พี่น้องรู้ว่าท่านผู้ฟังได้รับทราบไว้มีประมาณไม่ต่ำกว่าห้าิจุดโอ้โหที่ที่คนมา<ท>รวมตัวกันอย่างงี้นะฮะครับ ที่ลักษณะหนีตายข้าม<ช>โรมแดนมาเนี่ยนะครับซึ่งก็นูนไรตั้งแต่สุรินบุรีรัอมอะไรเนี่ยนะครับไล่ลงมาแล้วก็ใต้สุดก็คือที่ทางตราดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ตรงนี้ควรได้รับการบันทึกไว้เราคนไทยเนี่ยครับ<ช>โดยพระมหาการุณาที่คุณและก็กลายเป็นลักษณะของโครงข่ายการ<ช>ที่ทําให้สู์ดื่นๆนะครับ <ๆ S 2> ก็ทํางานในลักษณะนี้ด้วย เราเซฟหรือว่าเราช่วยดูแลคนเหล่านี้ว่าตัวเลขไม่ต่ำกว่าประมาณ6แสนคนโอ้นี่คือมีการจัดตั้งเป็นศูนย์ผู้อพยพหรือว่าผู้ลี้ภัยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะใช่ครับกระจายกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับมีใหญ่บ้างเล็กบ้างรวมแล้วตัวเลขเนี่ยประมาณ6แสนกว่าคนซึ่งในข้อมูลของต่างประเทศเนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ยเยอะเลยนะครับองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยของเราเนี่ยไม่ค่อยมีเลย ใช่ครับเสดยดไดขณะนี้นะครับผมเชื่อว่าหลักฐานต่างๆรูปภาพต่างๆบางคนเนี่ยอาจจะครอบครองมีอยู่อะไรเนี่ยผมจึงอยากให้เกิดการนํามาสังคายนานํามารวบรวมกันเอาไว้เพราะว่ามันก็จะขายไปตามการเวลาเสดยดไดครับเป็นอดีตที่ขมขื่นแต่ก็น่าจดจํา เพราะว่าในวันนั้นนะคะจานคายย6ิพบพฤษภาคมเนี่ยถ้าไม่ได้รับพระเมตตานะคะจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในขณะนั้นที่เสด็จด้วยพระองค์เองเนี่ยนะคะทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาแล้วก็ตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะจานคับภาพ ที่มีนอนเกลื่อนการเต็มไปหมดคนป่วยคนอะไรได้มีการจัดสรรระบบต่างๆเนี่ยความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตของผู้ลี้ภัยเข้ามาเนี่ยค่ะเขาได้มีการจัดสรรเป็นยังไงกันบ้างอะคะอาจารย์คะตรงนี้ดีครับคือการขับเคลื่อนอตัวศูนย์ตัวเนี้ยนะครับสิ่งที่ผมเองก็ได้รับทราบแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูบ้างน,นะครับส่วนหนึ่งก็คือการนําเด็กออกมาเด็กเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเล็กนะครับก็จะมีศูนย์ดูแลเด็กเล็กเด็กได้ทานนมนะครับได้ทานอาหารโอ้ยเด็กที่ผอมเหลือแต่กระดูกนะครับภาพที่ไม่น่าดูเลยต่างๆ่าลเราเนี้ยมีเยอะแยะนะครับก็พื้นมีชีวิตขึ้นมาส่วนเด็กที่อยู่ในเกณฑ์เรียนหนังสือก็มีห้องเรียนในศูนย์เนี่ยครับมีรจัดตั้งขึ้นครับในประเทศไทยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลนะครับ ในเวลานั้นก็เป็นเต้นนะครับฝังส่วนก็เป็นไม้ไผ่ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะครับระบบดางด้านเรียกว่าสุขศาสตร์นะครับระบ,บายน้ําส้วมน้ําประปาน้ํำดื่มโรงอาหาร,รก็มีชีวิตกลับคืนขึ้นมาจากที่ผมใช้คําว่าเกิงเป็นเกิืนตายเนี่ยนะครับก็กลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาถูกสมบูรณ์ศูนย์เนี่ยขับเคลื่อนไปได้ประมาณเจ็ปี ซึ่งเมื่อสงครามคลี่คลายนะครับในกัมพูชาในมเขมรเนี่ยเราก็มีการประสานงานว่าขอให้คนเหล่านี้นะครับที่รอดชีวิตคลทวนสมบูรณ์แข็งแรงดีเรียนหนังสืออ่านออกภาษาไทยด้วยนะครับตับไปทั้งหมดเนี่ยปิดตัวลงเมื่อวันที่4กรกฎา, 2, าคม2 5 2 9าอี่สกและหลังจากนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบไว้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่านะครับทั้งจิตใจรวมทั้งเป็นพื้นที่ที่ถ้ามองให้เรียกว่าอย่างมีคุณค่าเนี่ยก,ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าจริงๆก, <ld rt> ก็มีการจัดสร้างลักษณะเป็นพิพธิธภัณฑ์ mm. ขึ้นมานะครับซึ่ง <ld> ศ <rt> <ld rt> าลาหรือว่าอาคารหนึ่งเนี่ยนะครับชื่อว่าศา,รา,รา,าลาราชการณ์ศาลาราชการณในพื้นที่ตรง วันที่26พฤษภาคม2537ท่านสเสด็จไปอีกครั้งหนึง่ง <c oughs> เพื่อไปเปิดศาลาอันนี้ <c oughs> ปัจจุบันเนี่ยครับยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดให้นักท่องเที่ยวรว่วนักเรียนนักศึกษาต่างๆได้เข้าไปศึกษาไปเรียนรู้ไปซึมซับ <c oughs> กับเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับนี ทีจังหวัดาราดนะครับค่ะอาจารย์คะที่อาจารย์เล่ามาให้ฟังเนี่ยพระหมหากรุณาธิคุณในส่วนของพระเมตตาทําค้าจุนชีวิตเนี่ยนะคะไม่ว่าสถาบันพระหมหากษัตริย์เนี่ยนะคะจะเสด็จไปณที่ใดในพื้นที่แห้งแล้งพื้นที่นั้นก็กลับเขียวชอุ่มชุ่มชื่นขึ้นมานะคะพื้นที่ใดที่กําลังเกิดความร้อนรนต่างๆเนี่ยก็จะดับร้อนคลายเป็นความเย็นไปนะคะนี่ก็คือพระเมตตานะฮะของสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะอาจารย์คะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราควรรับทราบแล้วก็ควรภาคภูรรมิใจนะครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยท <ฮะ S 1> ่านได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนี่เป็นแค่หนึ่งเรื่องนะครับ <ฮะ S 1> ที่นํามาพูดคุยกัน <ฮะ S 1> ซึ่งก็มีอีกหลายๆเรื่องหลายมิตินะครับที่ทําให้เรียกว่าอยากจะบอกว่าเราเองมีเมตตาธรรมแล้วก็มีความเป็นเพื่อนนะครับต่อเพื่อนบ้านของเรา ที่ยุโรปรประเทศเนี่ยครับมีเรื่องเล่าเยอะนะครับรซึ่งขอบคุณที่มาชวนคุยในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ <ST. S 2> มันหายไปแล้วจริงๆ <ST. S 2> ใช่ค่ะสำหรับเรื่องแบบนี้ครับจริงนีนๆก็คือเกือบจะลืมเลือนไปแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วแล้วก็ เยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นหลังๆนี้ก็อาจจะไม่ทันในส่วนของเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้นํากลับมาเน้นย้ำนะคะหรือว่ามาบอกเล่าให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะสูญหายเลือนไปตามกาลเวลานะฮะอาจารย์ครับถ้าทางกองาก,การกองทัพไทยเนะครับมีโอกาสที่จะทําให้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะภาพนะครับที่จะไปอยู่ที่ไหน ามส่วนตัวอะไรต่างๆแล้วแต่จะมีการรวบรวมอะไรกันมาได้โอ้โหจะเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในโอกาสต่อไปนอาจารย์จะได้นําเรื่องราวความสําคัญของประวติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันอีกนะคะ ด้วยความยินดีครับคุณพิรยาและก็ท่านผู้ฟังที่กรารพทุกท่านนะครับด้วยความยินดีครับค่ะและสําหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะบนเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะคะอดีตปหลัดกระทรวงกลาโหมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะที่ได้มาบอกเล่าให้กับพวกเราได้รับฟังกันนะคะสําหรับใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะทางอาจารย์เองก็มีในส่วนของ YouTube c h ชาแนลนะคะปู่แปะพอดแคสต์ค่ะก็สามารถไปติดตามรับฟังกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณคุณพิรยาครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองประชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง u ู u ูบช่องอาร์ทับพอดแคสต์ดิฉันพิรยาพิรมพักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึกงานฉลองพระชนมายุ8ดรอบสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคลในมหามงคลพิเศษสมัยนี้จำหน่ายราคาเข็มละ300บาทเพื่อนำเงินรายได้หลังหากค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศลได้ที่ห้างบิ๊กซีตั้งแต่บัดน,นี้เป็นต้นไปสอบถามได้ที่บิ๊กซีคอลเซ็นเตอร์โทร1756 ฉันมีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์เราต่างก็มีสิทธิ์และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันเพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคข,ของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองหากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่านิ่งดูได้ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสายด่วน137% 7เเพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ8รอบสมเด็จพระอริยว,วงศ์สาคัตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก26มิถุนายน2566ก็ 2, เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระรูปตั้งเครื่องสักการะพร้อมทั้งประดับตราสัญ,ญลักษณ์ธงตราสัญ,ญลักษณ์และประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่บ้านเรือนหรือตามความเหมาะสมตั้งแต่วันที่15ถึง30มิถุนายนนี้ เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือเสียงนี้ต้องการความรวดเร็วเสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทางเพราะหนึ่งชีวิตของเขาเป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคนผู้ป่วยฉุกเฉินโทรสายด่วน1669ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย